สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ไทย-กัมพูชาประชุม RBC ช่องสะงำ เสริมความมั่นคงชายแดน แม่ทัพภาคที่สองย้ำ อย่าหลงเชื่อข่าวลวงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ กองทัพภาคที่สอง ราชอาณาจักรไทย เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC สมัยวิสามัญ ระหว่างกองทัพภาคที่สองของไทย กับภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชา การประชุมครั้งนี้คณะผู้แทนฝ่ายไทยนำโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายไทย ขณะที่ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลโทโปเฮง ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ ประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายกัมพูชา แม้จะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพขณะประชุม แต่หลังการประชุมเสร็จสิ้น แม่ทัพภาคที่สองได้แถลงข่าวสรุปผล โดยระบุว่าที่ประชุมได้ข้อสรุป สิบเอ็ด ข้อสำคัญอาทิ ทั้งสองฝ่ายยังยึดตามมติ เจ บี ซี ที่ได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เน้นการสื่อสารระหว่างกำลังทหารตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิด ร่วมกันป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลเท็จในสื่อสังคมออนไลน์ และที่สำคัญที่สุด คือไม่ให้มีการยั่วยุหรือขยายความขัดแย้ง ไม่ว่าจากฝ่ายทหารหรือพลเรือนก็ตาม พลโทบุญสินเน้นย้ำค่ะว่า ขณะนี้สถานการณ์ชายแดนยังสงบเรียบร้อย ขอให้ประชาชนตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง อย่าหลงเชื่อข่าวลวงหรือข่าวลือที่อาจสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่เป็นความจริง และควรรับฟังข้อมูลจากผู้นำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นค่ะ